สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ The Deep Dive วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ทำเอาแฟนๆ World SBK ตกใจกันพอสมควรเลย
ครับ เรื่องการประกาศอำลาของโจนาธาน เรียว ตำนานของวงการ
ใช่ค่ะ ที่น่าสนใจคือเขาประกาศผ่านโซเชียลส่วนตัวเลย ไม่ใช่แบบแถลงการณ์จากทีม
เหมือนเป็นการเขียนบทสรุปยุคสมัยของเขาด้วยตัวเอง
มันเป็นเหมือนการปิดฉากอาชีพนักแข่ง WSBK เต็มเวลา กี่ปีนะคะ 18 ฤดูกาลเลยเหรอ
ครับ 18 ฤดูกาลเต็มๆ หลังจบปี 2025 นี้
โห นานมาก วันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมต้องตอนนี้แล้วก็มรดกที่เขาทิ้งไว้โดยเฉพาะปรัชญาของเขาที่ว่า
ถ้าแข่งเพื่อชัยชนะไม่ได้ ก็ถึงเวลาถอย
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมากต่อการตัดสินใจครั้งนี้
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มเลย ทำไมต้องตอนนี้คะ แน่นอน 2 ปีกับยามาฮ่ามันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ค่ะ คือปรัชญาที่ว่านั่นแหละค่ะ หัวใจเลย ช่วงเวลากับยามาฮ่าตั้งแต่ปี 2024 เนี่ย มันท้าทายมาก บางแหล่งข่าวใช้คำว่าหายนะเลยนะ
อ๋อ ที่เจ็บที่ฟิลิปไอซ์แลนด์ปี 24 ใช่ไหมคะ ครับ แล้วก็มาเจ็บอีกตอน test ก่อนเปิดฤดูกาล 25 อีก
ทำให้พลาด 3 สนามแรกปีนี้ไปเลย
ใช่ครับ พอพลาดไปแบบนั้น ความหวังลุ้นแชมป์มันก็คือหายไปเลย มันยิ่งตอกย้ำสิ่งที่เขาเชื่อ
ผลงานปี 2024 ก็จบที่ 13 มีโพเดียมเดียวเอง ต่างจากมาตรฐานเรียแบบคนละเรื่องเลย
ต่างกันเยอะครับ
แต่ที่ทึ่งคือแม้ผลงานจะไม่ดี ผู้บริหารยามาฮ่าอย่างพอลเดนิงหรือแอนเดรียโดโซลีกลับชมเขามากเรื่อง
ความเป็นมืออาชีพ ความทุ่มเท ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก
มันบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเรียคะ
มันแสดงว่าคุณค่าของเรียในสายตาคนในวงการมันไม่ใช่แค่ผลงานในสนามอย่างเดียว ความมุ่งมั่นแม้ตอนที่ยากลำบากเนี่ย ทีมเห็นและชื่นชมจริง
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ๆ แล้วความลำบากเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เขากลับมามองปรัชญาตัวเอง พอรู้ว่าสู้เพื่อชัยชนะไม่ได้แล้วจริง
ก็ถึงเวลาวางมือจากการแข่งเต็มเวลา
ๆ ถูกต้องครับ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาว่ากันเรื่องมรดกดีกว่า สถานะ GOAT นี่คงไม่มีใครเถียงละมั้งคะ สถิติมันฟ้องขนาดนี้
โอ้โห ชัดเจนมากครับ แชมป์โลก 6 สมัยติด ปี 2015 ถึง 2020
แล้วชัยชนะอีกล่ะคะ
119 ครั้ง
ครับ
119 ครั้ง โพเดียม 264 ครั้ง คะแนนสะสมนี่6,336.5 คะแนน
ทิ้งห่างอันดับ2เยอะมากเลยนี่คะ
ใช่ครับ ทิ้งทรอยคอเซอร์อันดับ 2 ไป 2,300 กว่าคะแนน
โห
หรือถ้าเทียบกับยุคปัจจุบันชนะมากกว่าบ a ลติสตา58 ครั้ง โพเดียมมากกว่าคอเซอร์ 134 ครั้ง คือแบบ
ตัวเลขพวกนี้มันเหลือเชื่อจริง ๆ อาจจะอยู่ไปตลอดกาลเลยก็ได้นะคะ
ก็มีความเป็นไปได้สูงครับ ยากที่จะมีใครมาทำลายได้ง่าย
ก่อนจะมาถึงยุคทองกับคาวาซากิเนี่ย อดนึกถึงช่วงฮอนด้าไม่ได้เลยค่ะ ปี 2008 ถึง 2014
ๆ อ๋อ ช่วงนั้น
ตอนนั้นดูต้องเค้นฟอร์มหนักมาก ชนะได้ 15 ครั้ง แต่ก็เจ็บบ่อย รถก็อาจจะไม่ใช่ดีที่สุดในสนาม
ใช่ครับ ช่วงนั้นสำคัญมากนะ มันเหมือนเป็นช่วงฝึกงานที่หนักหน่วง
ฝึกงานเหรอคะ
ครับ คือมันบ่มเพาะความอึด ความสามารถในการขี่ที่ต้องเรียกว่าขี่เกินรถไปเยอะ แล้วก็สร้างความกระหายชัยชนะที่ไม่เคยลดลงเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วพอสร้างตรงนั้นมาได้
พอมาย้ายมาคาวาซากิปี 2015 ทุกอย่างมันลงล็อกพอดีเป๊ะ
ทั้งนักบิดทีม KRT รถนินจา CX-10R แล้วก็เปเลริบา หัวหน้าช่างคู่ใจ
ใช่ครับ กลายเป็นราชวงศ์สีเขียวเลย ครองแชมป์ 6 ปีซ้อน
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ เอาชนะคู่แข่งเก่ง ๆ มาได้หมดทั้งไซส์เดวิสหรือปี 2019 ที่แบบ comeback กลับมาชนะเบลติสตาได้อย่างเหลือเชื่อ
ใช่ครับ ตอนนั้นเบลติสตาชนะรวดตอนต้นฤดูกาล ใครๆก็คิดว่าจบแล้ว แต่เรียก็กลับมาได้
แล้วก็ยังป้องกันแชมป์จากโทปรักที่กำลังมาแรงได้ในปี 2020 อีก
อือหือ มันคือการสร้างระบบของความเป็นเลิศขึ้นมาจริง ๆ ไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งหรือรถอย่างเดียว
เสียงจากคนในวงการก็ยืนยันเรื่องนี้นะคะ อย่างโทปรักเอง
ครับ โทปรักราซากัดเลียวกลูบอกว่า เรียช่วยเหลือผมมาก จะไม่มีวันลืม
หรืออาวาโร บาลติสตาก็บอกว่าเป็นเกียรติที่ได้แข่งกับตำนานคนนี้
การได้รับความเคารพจากผู้แข่งเบอร์ใหญ่ ๆ แบบนี้มันมีความหมายมากนะครับ
จริงค่ะ มันยิ่งกว่าแค่ผลแพ้ชนะในสนามอีกนะ
ใช่ครับ การที่เขาก้าวข้ามสถิติของคาร์ลโซกาตี้ได้อีกก็เหมือนตอกย้ำความเป็นตำนาน แม้แต่ทีมยามาฮ่าที่ผลงานในสนามอาจจะไม่เป็นไปตามคาด ก็ยังชื่นชมในความเป็นมืออาชีพของเขา
ถือว่าเป็นการสิ้นสุดยุคของนักแข่งเต็มเวลาที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ ค่ะ แต่เขายังเหลืออีก 4 สนามสุดท้ายให้แฟน ๆ ได้อำลานะคะ
ครับที่ฝรั่งเศส อารากอน เอสโตริล แล้วก็ปิดท้ายที่เคเรส
น่าจะเป็นเหมือนทัวร์อำลาที่มีความหมายมาก ๆ เลย
แน่นอนครับ และมรดกของเรเนี่ย มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเลขสถิติจริง
เขาได้สร้างมาตรฐานใหม่ของความสำเร็จขึ้นมาเลย
ๆ อย่างที่พอลดินนิงบอกไว้ มรดกของเขานั้นไม่มีใครเทียบได้ และมีแนวโน้มที่จะเป็นเช่นนั้นตลอดไป
แล้วประโยคปิดท้ายของเรเองก็น่าสนใจนะคะ นี่ไม่ใช่การบอกลา
ผมจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของกีฬาชนิดนี้เสมอ เพียงแต่ในรูปแบบที่แตกต่างออกไป
มันทำให้เราคิดต่อเลยนะคะว่า แล้วบทบาทต่อไปของเขาจะเป็นอะไร
นั่นสิครับ นักปิดทดสอบที่ปรึกษาทีม หรืออาจจะมาเป็นผู้จัดการทีมเลยก็ได้ ใครจะรู้
ไม่ว่าจะเป็นอะไร เชื่อว่าชื่อของโจนาธาน เรียจะยังคงมีอิทธิพลต่อวงการ World Superbike ต่อไปอีกนานแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ จะยังคงเป็นส่วนสำคัญของวงการต่อไปไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแน่นอน
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Motosport AI ทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ